ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภา ถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ เจ้าชะตามีความรู้สึก มีความสุข แต่ก็แอบมีความกังวลกับงานที่เจ้าชะตามองหาโอกาสในเรื่องของการงาน คู่ครองคนรักก็ถือว่าดี เพราะเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วยในเรื่องของการหาเงินหาทองได้ อดีตที่ผ่านมาถือว่าดีนะคะ เพราะเจ้าชะตา เองนั้นมีเงินอยู่แล้ว อนาคตอันใกล้นี้ก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ในเรื่องราวที่ผ่านมา แต่เจ้าชะตาเองก็ไม่แคร์ ไม่ ไม่สนใจ เดินหน้าต่ออย่างเดียว จะดีมาก ในตำแหน่งของบ้าน เจ้าชะตานั้นอาจจะมีการไปขอพรจากเจ้าที่ที่บ้านก็ได้นะคะ สิ่งที่หวังไว้อาจจะสำเร็จแน่นอน ขอให้ลงมือทำ ในเรื่องของการขายของออนไลน์ ในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ จะดีมากเลย จะเป็นงานที่ เจ้าชะตานั้นได้เริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอน ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นี้โชคดีนะคะ